ฮะ
ไม่เคยมีโอกาสเลยไอ้เหี้ย แพงสุดกูแดกได้แค่นี้ไอ้เหี้ย ดูดิ
โคตรดราม่า
จานหนึ่งเท่าไหร่เป็นร้อย กูช่วยไม่ได้กูจนนี่หว่า
กูไม่เคยมีโอกาส
กูไม่ได้เกิดมารวยเหมือนพวกมึงไอ้เหี้ย
ตื่นเช้าต้องไปทำอะไรอะล้างผักวะ
เออเหี้ยล้างปะไม่ใช่เว้ยก่อนนอนนั่นไว้ก่อนนอนนี่
แล้วเช้าก็เข็นไปขายวะ
ใช่ใช่ใช่เหี้ยแม่กูขายที่ตลาด ตื่นมากี่วะตีสี่เหี้ย เอ้ยเดี๋ยวกูรีบกลับแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวนอนไม่ตื่นนี่
มึงเคยมีโอกาสไหม
ไม่เคยมีกวาดเลยเหี้ย
เมื่อกี้มึงกินอะไรมา
หืม
เมื่อกี้มึงกินอะไรมานะ
มึงกิ้วแดกแกลบมาไอ้สัตว์
ข้าวเย็น
บ้านกูเลี้ยงหมูนะเว้ย
เอาไม่ได้กินโคโค่เหรอ
หืม
ไม่กินโคโค่เหรอ
โอ้ยแม่กูขายเนื้อให้โกโก้เหรอค่ะจัด
อ๋อเหรอ
ขายหมูนี่แหละ
พ่อมึงทำงานเหรอ
เลี้ยงหมู
เหรอ
ฟาร์มเล็กๆเฮียอยู่ต่างจังหวัดราชบุรีไม่รู้จักกับพวกมึงรวยนี่หว่าไอ้ห่า
มึงถือดิ
เช้าไปโรงเรียนไง เช้าไปโรงเรียนไง
กูขี่ควายไป ขี่ควายไป ชั่วโมงนึงเงี้ยต้องตื่นตีสามเพื่อกูไปต่อรถรถสองแถวไว้เฮ้ไปอีกชั่วโมง
กูขอสามคำ
ไม่มีโอกาส
พี่มึงน่าเศร้าอ่ะ
มึงสี่นะเฮ้ยมึงสี่